สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเลขเด่นหลักร้อย 3 ตัวบนจาก 4 สำนักกันนะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยจะเอาเลขเด่นหลักร้อยทั้ง 4 สำนักนะครับ มาจับชนกันว่าจะได้เลขเด่นสุดเป็นเลขอะไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นเลขเด่นหลักร้อย 3 ตัวบนของทางแอดซันนะครับ ซึ่งสถิติเดินดีนะครับ ถูกมาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับ ยังไม่หลุด เดี๋ยวเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 2 4 9 นะครับ ผลออก 481 เข้าหลักร้อยที่เลข 4 นะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 2 กับเลข 5 นะครับ ผลออก 598 ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 1 2 แล้วก็เลข 5 นะครับ ผลออก 116 ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 1 นะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 5 6 8 แล้วก็เลข 9 นะครับ ผลออก 690 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 6 นะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 3 5 7 นะครับ ผลออก 593 ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน งวดที่ผ่านมานะครับ ทางแอดซันให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะครับ ผลออก 504 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางแอดซันให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 0 นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลข 7 เลข 9 เลข 0 จะมาหลักร้อยบนในงวดนี้ไหมนะครับ ทางแอดซันจะทำสถิติถูกเป็นงวดที่ 7 ติดต่อกันได้หรือไม่นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ภาพต่อมาเป็นเลขเด่นหลักร้อยของทางแอดคนบนฟ้านะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นมาทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 0 เลข 8 เลข 4 เลข 2 เลข 5 เลข 1 เลข 9 แล้วก็เลข 6 นะครับ ผลออก 690 ก็เข้าเลขเด่นที่เลข 6 นะครับ สำหรับในงวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เลข 0 เลข 2 เลข 4 แล้วก็เลข 1 นะครับ ผลออก 593 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางแอดคนบนฟ้าให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 2 เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 4 เลข 8 เลข 6 แล้วก็เลข 9 นะครับ ผลออก 504 นะครับ ก็เข้าหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางแอดคนบนฟ้าให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 9 เลข 6 เลข 2 เลข 8 เลข 0 เลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 3 นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขเด่นหลักร้อยของทางแอดคนบนฟ้าจะมาในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นสูตรเลขเด่นหลักร้อยบนของทางแอดโม่งมหากาฬนะครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับคำนวณออกมาได้เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 6 เป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับ ผลออก 593 นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลข 5 นะครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนงวดที่ผ่านมานะครับคำนวณออกมาได้เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะครับ ผลออก 504 นะครับ ก็เข้าเลขเด่นหลักร้อยที่เลข 5 นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับคำนวณเลขเด่นหลักร้อยออกมาได้เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าสูตรเลขเด่นหลักร้อยของทางแอดโม่งมหากาฬจะเข้าตัวเด่นหลักร้อยในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาเป็นเลขเด่นหลักร้อยของทางแอดยืนนะครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแอดยืนให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 นะครับ ผลออก 504 ก็เข้าเด่นหลักร้อยที่เลข 5 นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดยืนให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 0 นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขเด่นหลักร้อยของทางแอดยืนจะเข้าในงวดนี้ไหมนะครับ ก็ดูกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสรุปเลขเด่นหลักร้อยจากทั้ง 4 สำนักกันนะครับ ทางแอดยืนให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 0 นะครับ แอดคนบนฟ้าให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 9 เลข 6 เลข 2 เลข 8 เลข 0 เลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 3 นะครับ ทางแอดโม่งมหากาฬนะครับ จากสูตรคำนวณจะได้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 นะครับ ของแอดซันนะครับจะให้เลขเด่นหลักร้อยเป็นเลข 7 9 แล้วก็เลข 0 นะครับ สรุปเลขเด่นหลักร้อยในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ จากทั้ง 4 สำนักนะครับ จะชนเด่นกันที่เลข 0 นะครับ จะชนกัน 3 สำนักนะครับ ฉะนั้นในงวดนี้เราก็จะได้เลขเด่นสุดหลักร้อย 3 ตัวบนนะครับ เป็นเลข 0 นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ